เรามาถึงร้านซี่โครงปราณนะครับ อยู่ตรงหลังธนาคารกรุงศรีนะครับเลยปากน้ำปราณมานิดนึง นะครับผมอันนี้ถามเขาแล้วว่าอร่อยที่สุดของเขาคือข้าวซี่โครงหมูอบซีอิ๊วกับ ราดหน้าซี่โครงหมูดูในภาพนะครับอันนี้ของจริง เนี่ยฮะซี่โครง มีน้ำจิ้มให้เปล่า นี่เป็นราดหน้าไหนขอดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพวกไอ้อะไรนะ จิ้มน้ำส้มนี้ป่ะ เอาแก้วไอ้นี่มาไอ้ อ๋อไม่มี โอเคนะครับผมเดี๋ยวหญิง ปรุงหรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อมีแล้วครับขอบคุณมากครับ
ดีแล้ว
เนี่ยฮะน้ำส้ม ก็
อ้วนเหรอ
ตักใส่นี่นะครับ
ชิมก่อน
แมป ถ้าเป็นน้ำส้มนี้แหละ ปรุงไหมหนูอะ ส้มอ่ะคืนที่
หวานแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวจะล
ไม่ต้องปรุง
องชิมดูนะครับ ซี่โครงปราณ ที่เราไม่ได้เลี้ยวเข้าปานเพราะว่าเราจะมากินซี่โครงปราณ ไหน น้ำจิ้มหน่อย
อยู่ตรงข้ามกับทางเข้า ปากน้ำปราณนะคะทางเข้าที่สอง
นัดไปกี่โมง
กลับรถตรง ไฟเขียวไฟแดงที่จะเลี้ยวเข้า ปากน้ำปราณ กลับรถมาก็ชิดซ้ายไว้เลย มันจะเห็นธนาคารกรุงศรีก็เข้า ข้าง ธนาคารกรุงศรีอะค่ะ
ที่มันเขียนว่าอะไรรามานะปารามา โอเคเดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าซี่โครงจะเป็นไงบ้างนะครับ นี่ฮะลักษณะ ปานซี่โครงปาน
อืม
มีกลิ่นซีอิ๊ว หอมกลิ่นซีอิ๊วมาก
ซี่โครงจะเปื่อยๆ เนี่ย แงะออกมาง่ายๆเปื่อยๆ
นุ่ม อร่อยเลยนะ ถือว่าอร่อยนะครับในเกรดที่อร่อยนะ
มีของกินนะไปกินไปเถอะ ผมไม่ได้ซื้ออะไรแล้วล่ะ
เส้นหมี่กรอบเป็นไงบ้าง โอเคไหมกินกับซี่โครงเป็นไงบ้างแปลกไหม
อร่อย ไม่ต้องปรุง
ต้องปรุงเลยนะ
เดี๋ยวแม่จะโทรหาเองว่าไอ้ ของที่นี่ถ้าอยู่ที่นู่นมันจะมีแหล่งอยู่
นี่
ว่าโอก็เคยไปแต่โอยังไปไม่ถูกเคยไปแต่โอใช่ไหมว่ามี
มันก็
เอาถ้วยมาอีกใบนึงนะคะ
มันจะมีสองทาง
ใส่กระดูก
แล้วเดี๋ยวจะบอกโอให้บอกโอ แล้วนั่นเอาไปเพิ่มเดี๋ยวเพิ่ม
นี่แกะออกมานะครับ
อืม ที่ถูก
น้ำส้ม
ไปไหน
สองสามสองใกล้แล้วเดี๋ยวให้แม่นะเพราะแม่ไม่รู้
ราด นะครับผม
นะ
ก็
เดี๋ยวโทรบอกถามโอว่าเพราะ
ทานได้เลย
ไม่ถูกให้ดู
อร่อยนะครับผมใช้ได้เลยนะครับรสชาติ โอเคเลยครับ ถือว่าอร่อย โอเค นี่นะครับ ร้านซี่โครงปราณก็จะมีกรอบมี นะครับ โอเคนะครับผมจบครับ BerboyTour หลักร้อยครับผมสวัสดีครับ